ผมพูดเถอะ
ฉันผู้หญิง
อารมณ์ชั่ววูบ
แค่ชั่ววูบเองเหรอ
แค่ จุ๊บเดียว
โอเค แล้ว
โอเค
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 เอาแล้วโมไม่ไปข้างในเหรอ
อ๋อขอบคุณครับ
เฮ้ยไปไหนไม่เป็น แสดงว่าผมอยู่ตรงนี้ดีไงใช่เมื่อกี้ก็ผ่านไปนะคะสองเพลงมีเพลงยินดีที่ไม่รู้จักนะคะเป็นเพลงสนุกสนานแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลง Lucky นะคะมาในฉบับ Nest Bright นะคะ ในฉบับ Nest Bright ค่ะ ทุกคนคะ เห็นว่าเนสเป็นอย่างนี้เนสก็มีช่วงเวลาเหงา เนสเชื่อว่าทุกคนก็มีช่วงเวลาเหงาเหมือนกัน และหลายคนก็คงจะเคยเห็นเนสเหงาในบ้าน แต่นี่ก็ยังนึกไม่ออกว่าทุกคนจะจำได้ไหมว่าเนสจะเหงาไงบ้างอะค่ะทุกคนสงสารเนสไหมคะ ฮะอะไรนะ นั่นสิ เนสพูดไปแล้วเนสไม่มีเพื่อน ต้องการมีเพื่อนมาเป็นเพื่อนได้ไหมคะ กิบเลยบัดนี้โอ้ กล่าวเอาเลยเนาะ ไม่ค่ะแค่อยากจะทบทวนย้อนเวลากลับไปดูเวลาที่เนสอารมณ์เหงาเพราะว่าเห็นเนสเป็นอย่างนี้มีหลายอารมณ์ค่ะร้องสุขเศร้าเล่นเต้นฮาแล้วก็ต้องมีอารมณ์เหงาทุกคนก็ต้องมีนะคะถ้างั้นเดี๋ยวไป ย้อนวันเลยค่ะว่าอารมณ์เหงาของเนสในบ้านเนสเป็นยังไงค่ะ
จะเจอใครๆไม่เคยจะสับสน ก็คุยก็คบเป็นเพื่อนกัน แค่เธอ คบกันไม่ทันทีนั้นฉันก็เริ่มมีปัญหา แค่เธอหันไปมอง ไกลๆก็ไม่ ฉันก็ไม่สบายใจ ยิ่งได้เห็นเขามองยิ่งให้เธอ ร้อนใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อน อยู่ก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ กลับมาคิดทบวน ทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น